ชีวิตดิ่งไม่หยุด เจิ้งส่วง อดีตนางเอกดังถูกลือเป็นแม่อุ้มบุญให้เศรษฐีจีน แลกกับสิ่งนี้ รัฐบาลจีนแบนไม่ให้อยู่บนสื่ออีกต่อไป ยังคงเผชิญมรสุมชีวิตอย่างต่อเนื่องสำหรับเจิ้งส่วง อดีตนางเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงจีน หลังจากเสื่อมความนิยมจากกรณีทิ้งลูกแฝดที่เกิดจากการอุ้มบุญในสหรัฐ และคดีหลีกเลี่ยงภาษีที่ทำให้เธอถูกแบนจากวงการบันเทิงอย่างสิ้นเชิง ล่าสุดกลับมาตกเป็นข่าวฉาวอีกครั้ง เมื่อมีรายงานจากเว็บไซต์ 163.com ระบุว่าเธออาจยอมเป็นแม่อุ้มบุญให้กับนักธุรกิจระดับมหาเศรษฐีแลกกับคฤหาสน์สุดหรูและรถยนต์ limited edition แม้รายงานดังกล่าวจะยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน แต่ก็กลายเป็นประเด็นร้อนในโซเชียลมีเดียจีนอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะเมื่อย้อนกลับไปไม่นาน เจิ้งส่วงเคยไลฟ์สดทั้งน้ำตาเพื่อปฏิเสธว่าเธอไม่ใช่ภรรยาน้อยหรือแม่อุ้มบุญของเย่ นักธุรกิจชื่อดังที่ถูกโยงว่าเกี่ยวข้องกับเธอ อย่างไรก็ตาม ลูกชายของเย่ซึ่งเป็น TikToker ชื่อดัง กลับออกมาเปิดโปงว่าเจิ้งส่วงเคยหลอกเงินพ่อของเขาไปหลายสิบล้านหยวน และยังใช้ชีวิตหรูหรากับกลุ่มหนุ่มๆ ในบ้านที่เย่เป็นคนจัดให้โดยตรง ยิ่งเพิ่มกระแสข่าวให้รุนแรงขึ้นไปอีก ขณะเดียวกัน เจิ้งส่วงยังคงประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนัก โดยมีรายงานว่าเธอมีหนี้สินรวมกว่า 200 ล้านหยวน ประมาณ 1,020 ล้านบาท และพยายามขายวิลล่าหรูมูลค่า 150 ล้านหยวน ราว 765 ล้านบาท แต่ยังไม่มีผู้สนใจซื้อ แม้จะยอมขายขาดทุนก็ตาม จนถึงขณะนี้ ทั้งเจิ้งส่วงและเย่เหยียนเว่ยยังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวหรือชี้แจงใดๆ ต่อกระแสข่าวที่เกิดขึ้น ทำให้หลายฝ่ายยังคงจับตาความเคลื่อนไหวของเธออย่างใกล้ชิด